สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันในเกมตกปลา Big Bass Splash เพื่อนๆจ๋า อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้อะอืม มาดูการตกปลาเพื่อชิงตัวคูณฟรีอันล้ำค่า ห้าเค เพื่อเป็นการไม่เสียนั่นเลยค่ะ ลด bet ก่อนเลย ลด bet ก่อนเลย bet สี่ห้า auto turbo กันไป ช่วงเวลาสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีเวลาบอกชัดเจนขนาดนี้ ถ้าแตกแล้วค่อยตามนะจ๊ะ ถ้าเกลือก็ไม่ต้องตามเพื่อนๆ เอาดิ ไม่เข้า ทำให้ตกใจเล่นๆ เรียบร้อย ไม่เข้าอีก ทำไมต้องแกล้งกันขนาดนี้นะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้า มาหมุนให้ตกใจเล่นๆทำไม รอบที่สามแล้วนะ รอบที่สามแล้วนะ โอ้โห ยังไม่เข้าอีกเหรอ เออ แตกหน่อยวะ มิกวินเก้าร้อย เป็นเสียงแบบตึ้งนิดเดียวนะ หมดนี่กระตุกเบ็ดอะหมดร้อยหมุนเนี่ย ไม่เข้าอะไรก็ต้องกระตุกเบ็ดแล้วล่ะ เนาะ สิบเจ็ดหมุนสุดท้าย โอ้โห ไม่รอให้กระตุกเบ็ดก่อนนะค่อยเข้า นะ เวียงไปเขาตัวใหญ่แล้วกัน เออ เริ่มจากเลเวลสองอีกแล้ว เอาดีๆ เออ พิเศษ free spin สองครั้ง จับปลา มันไม่จับปลา จับตัวอะไรก็ไม่รู้ มา ก็ยังดี บวก free spin ไปอีกสองกับสตาร์ทที่เลเวลสองนะจ๊ะ ไม่ยากแล้วล่ะ ขอแค่คนตกปลามาก็ไม่น่ายากแล้วล่ะ นะ อีกแค่เจ็ด เจ็ดคนนะ ขอคนตกปลาแค่เจ็ดคน โอ้โห หนาวว่ะ เริ่มจะหนาวแล้วว่ะ มันวืดดีเหลือเกิน โอเค คนตกปลามาก็ยังดียังพอมีแบบมีลุ้นมีแล้นนะ ตอนปลามาคนไม่มา ตอนคนมา ปลาตัวนิดเดียวเองอะ เออ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน อย่าว่ากัน อย่าว่านอน อย่าว่านอน ไปต่อดิ อีกตั้งสี่หมุนมันต้องมาบ้างแหละ โห ไม่มาว่ะ กดช่วยก็ยังไม่มา ใจร้ายอะ ใจร้าย การเข้า free spin ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ติ๊งมาหน่อยเรียบร้อย โห มันต้องอย่างนี้ดีครับพี่ ผมลุ้นจนผมเจ็บคอแล้วครับพี่ ยินดีด้วยจ้า ตอนนี้เป็นคูณสามสิบสองหมุน คูณสามกันไป ยอดรวม แปดเค ผมก็เลิกแล้ว ไม่ขอเยอะนะวันนี้ เพราะดูพี่จะตึงๆ แต่ถ้าจะให้ดีขออีกสองตัวเป็นไง ขอคนตกปลาอีกสองคน ใครจะเป็นคนสองคนสุดท้าย ติ้ง ไม่ติ้ง พอปลามาตัวใหญ่ ติ้ง ไม่ติ้งเพื่อนๆ ติ้งหน่อย ติ้ง ไม่ติ้ง โอ้โห ห้าหมุนจะได้เลยเนี่ย เฮ้ย สี่หมุน เฮ้ย เอาวะ ขอ แปดเค ตอนนี้ เก้าเค มา ก็ยังดีอะ ก็ยังดีเพื่อนๆ ขอเลิกแล้วกัน ขอเลิกแล้วกันเพื่อนๆจ๋า ทะลุเป้า นะ ตอนแรก โอ้โห ตั้งเป้าไว้ แปดเค ตอนนี้ สิบสองเค ถึงจะไม่ไปถึงสูงสุดนะ free spin คูณสิบ คูณอะไรถึงไม่ถึงก็ไม่ว่ากัน เพราะว่ามันถึงเป้าแล้วอะ ไปต่อก็เกรงว่ามันจะนานนะ เพราะตอนนี้มันก็เกือบห้านาทีแล้ว ถือว่าโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังแตกดีอยู่จ้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บายบาย จุ๊บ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 